สวัสดีครับมาเจอคลิปพิเศษครับผม มาแนะนำวิธีการมัดชิ่งหน้าครับผม เข้าตะกั่วถ่วงนะครับลูกหมุนครับผม วิธีการมัดที่ มัดง่ายครับ ไม่ต้องเผื่อครับผมแล้วก็ ใช้ได้จริงครับผมใช้ได้ดีครับผม มัดง่ายเอาออกง่ายครับ วิธีมัดก็ โอเคครับผมมาตามต่อครับผม ซึ่งเรา ได้แล้ว ก็จะมัด เข้าเลยนะครับผม นี่ ระยะ ตรงไม้ตายก็ประมาณ4นิ้วที่ผมใช้งานครับ4นิ้วประมาณนี้ ถ้าเป็น balance ก็5นิ้ว6นิ้วได้ครับประมาณนี้เราก็สามารถที่จะมัดได้เลย ก็คือ1นี่ เราจับสายเอ็นมาแบบนี้แล้วก็งอเข้า แบบนี้ แบบนี้ครับเราก็มาวัด เจ้ากี่นิ้ว4นิ้ว นิดๆก็ได้4นิ้วเกินก็ได้ครับประมาณนี้ เราก็นี่เลยพับมา แบบนี้เอามือดึงหน่อยให้มันหักหน่อย นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ มัดเลย แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับมัดแบบนี้มา เอาปลายกลมๆนี้ ยัดเข้าตรงใต้นี้ ดึง ดึงดึงเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนปมตัวนี้ให้มาหาตัวนี้เยอะๆนะครับให้มีช่องเล็กๆนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยว สว่านข้างใต้น้ำ นี่ลักษณะนี้ ดึงให้แน่น นี่ลักษณะนี้ นี่ ได้แล้วนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่4นิ้วนิดๆครับประมาณนี้ ตัดส่วนเกินออกใช้กรรไกรตัดออกให้ตัดเหลืออยู่ประมาณสักประมาณ5มิล นี่กันรูด นี่ แล้วขั้นตอนต่อไปผมจะบอกวิธีการเอาเข้า ลูกหมุนตะกั่วเนี่ยครับ โอเคครับผม ตามต่อครับผมนี่ อันนี้ เราจะไปตกใช่ไหมครับเราก็มัดฝั่งหนึ่งใส่กับ สายเมนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใส่ตะขอนะครับผมสายตะขอชิ่งหน้าครับ เราก็ จับตัวนี้ยัดเข้าไปที่รู ลูกหมุนนะครับรูเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เราก็เอาตัวเบ็ด ยัดเข้าไปในรูนี้ ดึงเสร็จปุ๊บก็ให้ตัวนี้ลอดเข้าไปด้วย นี่แบบนี้ นี่ ดึง แบบนี้ครับผม ง่ายมากครับ เราสามารถที่จะถอดออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาวัดดู นี่ก็ประมาณ 4 นิ้วนิดๆ 4 นิ้วครึ่งประมาณนี้ ก็จะประมาณตกไม้ตาย ก็ประมาณ 4 นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งชิ่งหน้า แต่ว่าตก balance ก็ประมาณ 5 นิ้ว 6 นิ้วครับ แล้วแต่คนใช้งานครับผม สำหรับผมตกก็มีแค่ 2 อย่าง มี balance กับไม้ตายแค่นั้นครับผม อันนี้เป็นเงื่อนที่ผมใช้งานแล้วดีก็เลยมาบอกต่อนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชำนาญอยู่แล้วก็วัดจากนิ้วก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วก็ประมาณนี้ ไม่ต้องมีไม้บรรทัดก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ 4 นิ้วครับ ก็ถึงนี่ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ 3 นิ้ว ถ้าถึงกลางฝ่ามือนี่ก็ประมาณ 4 นิ้ว ก็ประมาณนี้และเวลาที่เราไปตกก็มัด ไม่มีไม้บรรทัดก็กะระยะเอาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ